สวัสดีครับเพื่อนๆ ยังบ่ได้ขึ้นบ้านเลยมาฮอดก็เอากุ้งมาลงบ่อกับพ่อ นี่เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าไปนำกันพี่น้อง เอากุ้งลงไปเรียบร้อยนั่นครับกระชังกุ้ง กุ้งมาจากลาดกระบังเลย จะรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน 10,000 ตัว <laughs> บรรยากาศเช้านี้สวนเกษตรผมครับ เอาผู้ใดอยากเห็นเนี่ยเอาเบิ่ง เนี่ย แต่เช้าเลยนี่เอา ผมบ่ทันขึ้นบ้านอยู่นี่ เอากุ้งไปลงแล้วก็แล้วเลย มามาผมพาชมสวนผู้ใดอยากเห็น นี่ อันนี้เป็นเสาวรส ไทยนุงนะครับ พันธุ์สีม่วงนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมรีวิวเองมื้อนี้ ความสุขของผมมันอยู่ที่นี่เบิดแล้วล่ะ พุ่นผมเปิดน้ำพุให้กุ้งผมอ่ะ พุ่นออเดอร์กุ้งอยู่ในนั้นน่ะ นี่ นะพี่น้องมา แต่เช้า ขับรถมาบ่ง่วงเลย ลูหาแต่บ่ คิดฮอดบ่แฮงแฮงพี่น้อง นี่ อันนี้ต้นยางนา ยางนา อันนี้ น่าจะ เงาะจำบ่ได้ให้พ่อเป็นผู้ปลูกนะ นี่กล้วยหอมทอง ทุกคนดู กล้วยหอมทองครับ กล้วยหอมทอง ผักชะอม เหงาใดพ่อผักขาเหงาใดนี่ โอ้เหงามาแตะปวกแดงเมื่อ <laughs> โอ้กล้วยหอมทองพี่น้อง เบ้ย ผมให้เบิ่งบรรยากาศเลยนี่ คือบ่เอาลงมาพี่เนาะอุ้ย อันนี้ผักติ้ว บักทั่ว เป็นไดพี่น้องบรรยากาศเป็นได ผักติ้วครับ อันนี้เป็น อิหยังนี่ ยานางบ่ อันนี้ลำไยคิตัน นี่ อันนี้เป็น ละมุด ละมุดยักษ์เวียดนาม นี่มะละกอ ฮะให้เบิ้งครับ ให้เบิ้ง บรรยากาศพี่น้อง นี่ ผักหวาน ผักหวาน อู้บักฮุงแหม คือดกคักแต่ว่า พูนน่ะ พูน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 เอาเบิ้งซ้ำนี่ละ ซ้ำนี่ก่อนพุ่นแก๊สข่อยพูนบรรยากาศ